สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายการใช้เครื่อง freeze dryer นะครับ ส่วนประกอบของเครื่องและหลักการทำงานของเครื่องนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องทำความเข้าใจเรื่องสถานะของน้ำก่อนนะครับ ซึ่งน้ำจะมีสามสถานะนะครับ ก็คืออยู่รูปของสถานะก๊าซนะครับ เป็นของเหลวและเป็นของแข็งนะครับ ตามภาพนะครับ สีส้มนะครับก็คือสถานะที่เป็นก๊าซนะครับ สีชมพูจะเป็นสถานะที่เป็นของเหลวนะครับ แล้วก็สีฟ้าจะเป็นสถานะที่เป็นของแข็งนะครับโดยจะมีเส้นทั้งหมด สองเส้นนะครับ คือเส้นแนวระหว่างเส้นสีฟ้ากับสีชมพูนะครับ ฝั่งนี้นะครับน้ำจะเปลี่ยนจากของแข็งไปเป็นของเหลวนะครับ เมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนฝั่งข้างล่างนะครับ น้ำจะเปลี่ยนสถานะจากสีชมพูไปเป็นสีส้มนะครับ อันนี้จากของเหลวนะครับ เปลี่ยนมาเป็นก๊าซนะครับ ส่วนเส้นด้านล่างนะครับ เส้นด้านล่างนี้ น้ำสามารถเปลี่ยนจากสถานะของแข็งไปเป็นก๊าซได้นะครับ เมื่อความดันต่ำกว่าความดันบรรยากาศนะครับ หรือต่ำกว่าความดันปกตินะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ความดันจะอยู่ที่ หนึ่งพัน มิลลิบาร์นะครับ หรือหนึ่งความดันบรรยากาศนะครับ ฝั่งขวาอุณหภูมินะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย องศานะครับ น้ำจะเปลี่ยนจากสถานะของเหลวนะครับ เปลี่ยนมาเป็นก๊าซนะครับ เมื่อความดันลดลงนะครับ มาอยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิบาร์นะครับ อุณหภูมิหรือว่าจุดเดือดของน้ำจะลดลงนะครับ จาก หนึ่งร้อย องศานะครับ ลดลงมาเหลือจะเดือดที่ สี่สิบ องศานะครับ เมื่อความดันลดลงนะครับ และเมื่อความดันต่ำนะครับ ลงไปอีกนะครับอุณหภูมิน้ำนะครับ ที่ศูนย์องศานะครับ น้ำจะเดือดนะครับ ที่ความดัน หก มิลลิบาร์นะครับ ประมาณแถวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อน้ำมีอุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์องศานะครับ ก็จะกลายเป็นของแข็งใช่ไหมครับ เมื่อกลายเป็นของแข็งนะครับ ความดันต่ำนะครับ น้ำสามารถเปลี่ยนจากของแข็งไปเป็นก๊าซได้นะครับ โดยไม่ต้องเป็นของเหลวนะครับ เมื่อความดันต่ำนะครับ กว่า หก มิลลิบาร์นะครับ สามารถเปลี่ยนจากของแข็งไปเป็นก๊าซได้เลยนะครับ ซึ่งเราจะใช้ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนสถานะของน้ำจากของแข็งนะครับ ระเหิดกลายเป็นไอได้เลยนะครับ เรามาดูอีกกราฟหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นไอนะครับ ฝั่งนี้เป็นของเหลวนะครับ แล้วฝั่งนี้จะเป็นของแข็งนะครับ ที่ความดันหนึ่งบรรยากาศนะครับ หรือความดัน หนึ่งพัน มิลลิบาร์นะครับ น้ำจะเดือดที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยองศานะครับ ส่วนน้ำนะครับฝั่งนี้นะครับเป็นของแข็ง จะเปลี่ยนเป็นของเหลวนะครับ ฝั่งนี้นะครับที่อุณหภูมิประมาณศูนย์องศานะครับ ก็จะละละลายกลายเป็นของเหลวนะครับ ส่วนที่อุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์องศานะครับ น้ำจะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งนะครับ ไปเป็นไอนะครับ เมื่อความดัน ต่ำกว่า หกจุดหนึ่ง มิลลิบาร์นะครับ สามารถเปลี่ยนจากของแข็งไปเป็นไอได้เลยนะครับ และเมื่อความดันต่ำกว่า หกจุดหนึ่ง มิลลิบาร์นะครับ ต่ำมาเรื่อยๆนะครับ อุณหภูมิ นะครับ ด้านล่างจะลดต่ำลงมาเรื่อยๆ น้ำก็จะมีความดัน ในการระเหิดนะครับ ต่ำลงไปอีกนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับ การระเหิด หรือการทำแห้งแบบ freeze dry นะครับ จะใช้ความดันนะครับ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง มิลลิบาร์นะครับ อุณหภูมินะครับ จะอยู่ที่ ประมาณลบยี่สิบองศานะครับ วันนี้เราจะพูดถึงการทำแห้งแบบ freeze dry นะครับ ที่แช่ตัวอย่างที่อุณหภูมิลบยี่สิบองศานะครับ อันนี้นะครับจะเป็นรูปส่วนประกอบของเครื่องนะครับ โดยปกติจะมีอยู่สามส่วนหลักๆนะครับ ก็มี ที่ใส่ตัวอย่างครับ แล้วก็ที่จับน้ำ แล้วก็ ปั๊มสูญญากาศนะครับ โดยปกตินะครับ ความดันที่เราใช้ในการระเหิดนะครับ เปลี่ยนสถานะจากน้ำไปเป็นไอนะครับ จะใช้ความดันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง มิลลิบาร์นะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างนะครับ ที่เราทำการ freeze นะครับ ที่อุณหภูมิลบยี่สิบองศานะครับ เราตัวอย่างวางฝั่งนี้นะครับ ทั้งหมดมีสามถาดนะครับ น้ำจะ เกิดการระเหิดนะครับ จากของแข็งนะครับ ระเหิดกลายไปเป็นไอนะครับ ครับ แล้วก็ไหลนะครับ ออกมาอีกทางหนึ่งนะครับ จะไปสู่ส่วนของ ตัวดักจับน้ำนะครับ หรือว่าตัว freezer นะครับ ส่วนในการดักจับน้ำตรงนี้นะครับ จะใช้อุณหภูมิประมาณลบสี่สิบถึงลบหนึ่งร้อยองศานะครับ ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของเครื่องนะครับ อันนี้จะยกตัวอย่างที่ลบเจ็ดสิบองศานะครับ เมื่อน้ำนะครับระเหิด กลายเป็นไอนะครับ มายังส่วนที่สองนะครับ ความดันที่ใช้ในการระเหิดนะครับ ศูนย์จุดสอง มิลลิบาร์นะครับ น้ำจะมาเจอกับ คอยเย็นนะครับ อุณหภูมิลบเจ็ดสิบองศานะครับ ก็จะเกิดการจับตัวกันนะครับ แล้วก็เกิด การควบแน่นนะครับ จากไอก็กลายเป็นของแข็งนะครับ ซึ่งความดันที่ ศูนย์จุดสอง มิลลิบาร์ตรงนี้นะครับ ไม่สามารถระเหิดน้ำที่อุณหภูมิลบเจ็ดสิบองศาตรงนี้ได้นะครับ ทำให้น้ำทั้งหมดนะครับ ถูกจับอยู่ตรงคอยเย็นตรงนี้นะครับ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ส่วนอากาศนะครับ ที่เครื่อง ดูดนะครับ ออกไปด้านนอกนะครับ อันนี้เป็นปั๊มนะครับ ปั๊มดูดสุญญากาศนะครับ ความดันที่ปั๊มดูดนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสอง มิลลิบาร์นะครับ เมื่อน้ำถูกจับหมดนะครับ อากาศที่เหลืออยู่นะครับ หรือว่าความดันทั้งหมดนะครับ ก็จะถูกดูดไปที่ปั๊มนะครับ ทำให้ความดันตรงนี้ต่ำมากๆนะครับ อันนี้คือหลักการทำงานของตัวเครื่อง freeze dryer นะครับ มีสามส่วนนะครับ มี ตัวอย่างนะครับ ช่องใส่ตัวอย่างนะครับ มีส่วนจับ น้ำนะครับ แล้วก็มี ปั๊มสุญญากาศนะครับ อันนี้เป็นหัวใจของเครื่อง freeze dryer นะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่าเครื่อง freeze dryer นะครับ มีส่วนประกอบ จริงๆเป็นอย่างไรนะครับ ครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง freeze dryer อย่างง่ายนะครับ โดยจะมีส่วนประกอบทั้งหมดสามส่วนนะครับ ก็จะเป็นส่วนใส่ตัวอย่างนะครับ แล้วก็ส่วนที่ทำหน้าที่ดักจับน้ำนะครับ แล้วก็ปั๊มสุญญากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูทีละส่วนนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้นะครับที่เป็นแท่นยื่นขึ้นมาครับ แล้วก็มี ลักษณะเป็นรูๆนะครับ อันนี้คือที่ใส่ตัวอย่างนะครับ โดยตัวอย่างที่ใส่นะครับ เราจะใส่ในขวดแก้วแบบนี้นะครับ อาหารก็ใส่เข้าไปข้างในนะครับ ใส่เข้าไปภายในนะครับ ซึ่งตัวอย่างที่เราใส่เข้าไปในนี้นะครับ ตัวอย่างจะต้องผ่านการฟรีซ หรือทำให้แข็งนะครับ ที่อุณหภูมิต่ำมาแล้วนะครับ โดยปกติจะใช้ที่ประมาณลบสี่สิบองศานะครับ หรือถ้าไม่มีก็สามารถใช้ที่ลบยี่สิบองศาก็ได้นะครับ เมื่อเอาตัวอย่างใส่เข้าไปในขวดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ต่อเข้ากับตัวเครื่องแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดนะครับ วาล์วนะครับให้อากาศ ข้างในนี้ครับถูกดูด ถูกดูดออกไปข้างนอกนะครับ ส่วนถัดมานะครับเราจะมาดู ส่วนที่ทำหน้าที่ดักจับ น้ำนะครับที่เกิดจากการระเหิดของตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องนะครับ freezer นะครับ ซึ่งสามารถทำอุณหภูมิได้ถึงลบเก้าสิบองศานะครับจะสามารถดักจับไอน้ำ ที่เกิดจากการระเหิดของตัวอย่างได้นะครับ อันนี้จะเป็นช่องนะครับ สำหรับดักจับไอน้ำนะครับที่เกิดจากการระเหิดนะครับ ความจุประมาณหนึ่งลิตรนะครับ หรือหนึ่งกิโลกรัมนะครับ เมื่อไอน้ำระเหิดออกมาจากตัวอย่างนะครับก็จะมาเกาะอยู่ตรงบริเวณผนัง รอบๆตัวแชมเบอร์นี้นะครับ ส่วนอากาศนะครับ ที่ถูกดูดนะครับจะไปไหนต่อนะครับก็จะออกจากตัวแชมเบอร์นี้นะครับ นะครับ ผ่านท่อนะครับท่อดูดสุญญากาศนะครับด้านล่างนะครับ อ่านี้จะเป็นลักษณะของ ท่อดูดสุญญากาศนะครับออกท่อนี้นะครับ อากาศจะถูกออกท่อนี้นะครับแล้วก็ลงมายังปั๊มด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นปั๊มสุญญากาศนะครับ ซึ่งความดันที่ปั๊มเครื่องนี้ทำได้นะครับอยู่ที่สองคูณสิบยกกำลังลบสามมิลลิบาร์นะครับซึ่งเป็นความดันที่ต่ำมากนะครับ โดยปกตินะครับ หากเราต้องการให้ เกิดการทำแห้งแบบมีประสิทธิภาพนะครับก็ต้องเลือกปั๊มที่มีค่าความดันสุญญากาศต่ำๆนะครับถึงจะทำให้ตัวอย่างเราแห้งแบบมีคุณภาพนะครับ สำหรับการใช้งานเครื่องนะครับ แล้วก็ทำได้ง่ายๆนะครับโดยการเปิดสวิตช์นะครับเครื่องทำความเย็นนะครับแล้วก็ รอจนกระทั่ง อุณหภูมิของเครื่องทำความเย็นนะครับได้ลบเก้าสิบองศานะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ปั๊มสุญญากาศนะครับ จากนั้นนะครับก็นำตัวอย่างที่เตรียมไว้นะครับ สวมเข้ากับตัวโกลบด้านบนนะครับ แล้วก็ รอจนกระทั่งตัวอย่างแห้งนะครับก็สามารถเอาตัวอย่างออกมาจาก เครื่องได้นะครับ การเปิดเครื่องนะครับก็เปิดสวิตช์ด้านหน้าเครื่องนะครับ เครื่องจะเริ่มทำงานนะครับจากนั้นเราก็รอจนกระทั่งอุณหภูมิได้ลบเก้าสิบองศานะครับ เมื่ออุณหภูมิถึงอุณหภูมิลบเก้าสิบองศานะครับก็ทำการเปิดปั๊มแวคคัวมนะครับ อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่ผ่านการฟรีซมาแล้วนะครับ เราจะใส่เข้าไปในขวดนะครับ แล้วก็นำไปเสียบเข้าโผล่ด้านบนนะครับ จากนั้นก็รอจนกระทั่ง ตัวอย่างเราแห้งนะครับ ซึ่งปกติจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ โดยปกตินะครับ การระเหิดของ น้ำนะครับ จะใช้ความร้อนนะครับ ในการระเหิดนะครับ ซึ่ง ในลักษณะเครื่อง freeze dry แบบนี้นะครับ จะใช้ ความร้อนจากสภาวะแวดล้อมนะครับ นำความร้อนเข้าไปในการระเหิด น้ำนะครับ ซึ่งจะใช้เวลานานนะครับ ในการระเหิดนะครับ ซึ่งปกติบางเครื่องนะครับ ก็จะมีฮีตเตอร์นะครับ ในการช่วยให้ความร้อนนะครับ ก็จะสามารถระเหิดน้ำได้เร็วขึ้นนะครับ หรือว่าทำให้ได้เร็วขึ้นนะครับ เมื่อเสร็จ กระบวนการนะครับ หรือเราเห็นลักษณะของตัวอย่างเราแห้งแล้วนะครับ ก็สามารถ นำตัวอย่างออกจากเครื่องได้เลยนะครับ การนำตัวอย่างออกจากเครื่องนะครับ เมื่อตัวอย่างแห้งแล้วนะครับ ก็ ปิดวาล์วนะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็ปิดสวิตช์ของเครื่อง freezing นะครับ แล้วก็ปิดปั๊ม vacuum นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จกระบวนการ freeze dry นะครับ